สวัสดีครับน้องเว็บวันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้เปิดรายการก่อนปะ
อืม
ก็ยินดีเข้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวันว่าง วันว่างไดอารี่ฮะ
วันนี้เราจะทำอะไรกัน
วันนี้เราจะไปรับไอ้นนท์
ที่ไหน
ที่บ้านมันแล้วก็น่าจะแวะไปดูโน้ตบุ๊กด้วย ว่าเล็งมานานแล้วแหละไม่มีตังค์สักทีก็มีตังค์แล้ว
มีกี่บาท
อยู่สองร้อยเขาไม่รู้ให้เช่าหรือเปล่าสักเดือนหนึ่งนี้ ก็เอาไว้ทำงานเนาะเดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะครับเอ
<laughs>
ไปเดี๋ยวกินกาแฟเสร็จอะไรเสร็จก็ก็เจอกันที่โน่น
มาแล้วนะครับ
กินอะไร
กูไม่รู้ไม่ค่อยออกจากบ้าน
ไปกินอะไรเร็วมึงเจ้าถิ่น
กูยังไม่กดตังค์ทีเนี่ย
เออกินอะไรก่อน ไปไหน
ขับไป
กินอะไรเย็นๆไหมอะ น้ำแข็งหลอดทอดเกลือ
ไหน
ต้มยำตู้เย็นอะไรอย่างงี้
ต้มยำตู้เย็น
เออไปไหม
บ้านไหนวะกูจะไม่ไป
บ้านกูนี่แหละ แล้วมึงจะอยู่เฉยๆไม่ได้หรือไง
หืม
อยู่ไม่นิ่งไง
ไปมึงจริงๆ
พูดอะไร
ตรงนี้มันร่มที่สุดแล้วไงงั้นกูยืนตรงที่ร้อนอ่ะ
เร็ว
ไปตอนนี้ก็ถึง
ไปกินก่อนเดี๋ยวไปดูก่อน กินก่อนนะ ท้องกูไม่ต้อง ฮะ กินก่อน ไปกินก่อน
เออ
อ๋อไม่รู้มันทำอะไรได้บ้าง
การ์ดใบละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ใช้ไม่หมดแลกคืนได้นะครับ
เออก็ใบนี้แหละมันใบละร้อยก็เติมตังค์ไปแล้ว
ติดต่อด้านนี้ได้เลยนะครับผม สามใบใบละร้อยครับผมสามใบนะครับ คืนได้เลยครับผม ใช้ไม่หมดแลกคืนที่เคาน์เตอร์นะครับ
เออ จับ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 
เฮ้ยเสียงแค่อะไรกันนะ
ได้เบอร์อะไรได้เบอร์อะไร ได้เบอร์อะไร
ก็เก้าไม่ใช่
ไป เดินซื้ออาหารกันกินอะไรกันก่อน
ไม่รู้กินอะไรแต่ผัดไทยเผ็ด
ผัดไทยอ๋อผัดไทยปกติมันต้องมียอยักษ์นะมันมียอยักษ์ตามจริงอ่ะ
จำไว้นะว่าผัดไทยมียอยักษ์นะครับโดนคัดมาตอนมห้ามหกมั่งพันคำผัดไทยนี่แหละ
ผัดผัดไทย ผัดไทยมียอยักษ์นะจำไว้ทุกคน
ใครบอกว่าการศึกษาไม่ใช่คำตอบเถียงขาดใจ
เหี้ยผัดไทยมียอยักษ์นะครับผม
กินอะไร
กินอะไรอ่ะ
กูยืนอยู่ตรงนี้ประมาณยี่สิบชั่วโมงแล้วมั้ง
พวกมึงสองตัวกินอะไรกัน
กินอะไรง่ายๆเดี๋ยว
อยากกินตีนนะ
กินตีนกูนี่แหละ เพราะว่าโยงไปเรื่อย
ตกลงกินกินอะไรกัน
เร็ว ไปมึงเปิดไปสักสักร้านไปเดี๋ยวกูตามเอง กะเพรากะเพราถูกแล้ว
อ่ะ
ง่ายมาก
ไปหาอะไรง่ายๆ
อ่ะสุดท้ายก็เปลี่ยนร้านเหมือนเดิม เออตัดสินตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่นะว่าจะเข้าไหน สรุป เจ บี ก่อน งั้นก็ล้างมือด้วยนะช่วงนี้
สองห้า
อ๋อนะครับตอนนี้คิดหนัก ไอ้ห้าเจ็ดสิบ
แต่เจ็ดเดือนเก้า
Cashback มันคืออะไรวะ
ส่วนลดเปล่า
อะไรวะ
เงินคืนหรือส่วนลดนี่แหละ
แต่อันนี้มันห้านี่เจ็ดแล้วปกติเจ็ดมันต้องใหม่กว่าป่ะวะ
อืม
ตัวนี้มันตัวตัวตัวต่อ
อันนี้คือเจ็ดเก่า
เจ็ดเก้า
อันนี้คือห้าใหม่อย่างเงี้ย
ใช่
อ่ะอันนี้คือ ราคา Cashback คืออะไร
อ๋อ ของเติมเกม
เติมเกมแล้วก็ซื้อเมาส์ดีกว่าเลย
พันเดียวไม่พอ
ซื้อเมาส์เมาส์ไอ้เหี้ยเมาส์เอาโบใช้อ่ะ
อืม อ๋อนะครับสนใจตัวไหนน้องนนท์
อยากได้อันนี้ไปดู YouTube อ่ะ
ซื้อ
ซื้อไปดู YouTube
ซื้อคนเดียวเลยเท่าไหร่
ซื้อมันจะออกแบบ
เก้าพัน มันออกคล้ายๆ Mac อ่ะ มันดูเรียบๆดูๆดิเอาจริงๆนะเหมือน iPad ได้นะตรงเนี้ยอยู่เหมือน iPad เลย
มันถอดได้
เออตรงนี้มันเป็นฐานจอนี่
นี่ไงที่ชาร์จ
เป็นไรครับล่าสุด
เจ็บ
ท้ายปุ๊บไม่ไม่ไปถึงแพงกว่า
ทำไมครับอยากรู้ว่าเจ็บทำไม
ตังหายวุบเดียวเลย
เจ็บหายก็หายไป
หน้ามืด
โอ้โห
สามหมื่นสามหมื่นสามหมื่นสี่
เอานะครับตอนนี้น้องเวฟถอยโน้ตบุ๊กแล้ว
ไอ้เหี้ย
หน้ามืด
กูกูหน้ามืดอ่ะ
ดูสิ่งที่ปล้นเงินเขา สิ่งที่ปล้นเงินเขา
โอ้ my god
กูหน้ามืดว่ะ
อยู่ๆก็วูบ
ไปไปดอง
นะคนเสียตังค์ครับผม ดีใจกับเพื่อนไหม
ดีใจ
ที่อยู่นี่
สุดท้ายมันก็มีโน้ตบุ๊กสักที
ตอนนี้พวกเราก็ดีใจกับเพื่อนนะครับเพื่อนแบบได้สร้างโน้ตบุ๊กสักทีหนึ่ง
สบายใจมันไม่ต้องแบบทรมานโน้ตบุ๊กคนอื่นอยู่
โน้ตบุ๊กใครวะ
เออแบบยืมของคนอื่นอยู่
เออ เหี้ย
ได้มีของตัวเองสักที
เอาละครับตอนนี้ตี้ .a ก็พร้อมแล้วนะครับ ไม่ก็ แอล แอล พี ซี Acer ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับเจ็บตังเจ็บเองล้วนๆไม่มีสปอนเซอร์สักบาท
แลกกันไหมแบบ
หืม
แลกกัน
มึงจ่ายตังค์ให้กูดิเดี๋ยวกูแลก
นนท์
โอเค
เห็นตัวเดียวกันแล้วสเปคแรงกว่าเจ็บใจไหม
ว่าไปแอบเปลี่ยนอะไรกูอะไรล่ะ
เออเนาะ
เออ
ค่อยแลกสติกเกอร์
แค่ลอกสติกเกอร์ออก
ไฟนี่ไหมเหรอ
อาร์ จี บี แบบตั้งค่าได้ด้วยนะ เขาทำอะไรกันอะ
โดนขิงอ่ะ
เปรียบเทียบอะไรกับกระเป๋า
ไป
ตอนนี้รู้สึกว่าแบบ บัญชีอ่ะตัวเบานะเว้ยแต่ตอนนี้กูหนัก
<laughs> ไอ้เหี้ย
ทางไหนวะ
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
ตัวหนักนะเว้ยแต่บัญชีเบาเอ็ดแม่
<laughs> ตังค์เลยบัญชีนี่หายเกลี้ยง
แต่แบบอันนี้อันนี้ขอแชร์เลย แบบชอบพนักงาน เจ บี มากเลยเขาเขาดูเป็นมิตรอ่ะ
อ๋อดู take care ดีกว่า
เขาแบบเออดู take care เราแล้วแบบ พูดพูดแบบคำแนะนำพูดแบบเป็นกันเองอ่ะอันนี้เนี่ยหรือว่าเรามาหลายรอบเกินปะ
อ๋อ น่าจะมาหลายรอบแหละ
เรามาหลายรอบจนแบบไอเด็กเปรตนี่อีกแล้ว
<laughs> เอานะครับ
ตะกี้ที่ร้านเขาบอกให้ไอ้นนท์หันกระเป๋าแบบเออจะขิงยังไงขิงเอ้ยของเราใหม่กว่า
เออ เออ
ที่ร้านไม่มีแบบนี้นะ ไม่มีนี่
<laughs> ไม่มีนี่ต้องซื้อแยกอะนะ
เออมีของ
ทีนี้มันจะมีปัญหาเรื่องนี้
<laughs> เอานะครับเป้าหมายต่อไปของเขา
แต่มึงได้ไปขายโน้ตบุ๊กเหรอ
เอ ซี ดี ซี ก็มี เดี๋ยวกูดูก่อนเท่าไหร่วะ
เอานะครับเอาแล้ว
นี่ราคา เอ ซี ดี ซี นะมึง เฮ้ยรุ่นเดียวกัน
กูแค่บอกว่าเออเดี๋ยวไม่มีมันขิง
ไม่ได้ขิงกระเป๋าขิงอะไรอ่ะขิงการ์ดจอ อาร์ ที เข้า อาร์ ที จี ดี เอ็กซ์ ลงไปเลย จี ดี เอ็กซ์ ลงไปเออหกยิ่งกันหน่อย
นี่ <laughs> มันเริ่มเลยหนักไหม
เริ่มแบบหนักมากครับหนักสัสๆเลยอ่ะเจ็ดวันนี้เดี๋ยวเอาไปปาเล่นก่อนทำคอนเทนต์แล้วก็มาเคลม
เหี้ย
สรุปเคลมไม่ได้เหี้ยกูร้องไงแต่
เขาไม่ให้เคลมแล้วถ้าแบบ โอ้โห
อ่ะวันนี้ก็ภารกิจเสร็จนะครับรับน้องนนท์แล้วก็มาดูโน้ตบุ๊ก
ไม่ใช่ดูอะ
ดูแล้วก็ซื้อเลย วูบนิดนึงก็เออก็ถือว่าทำไปแล้วไม่เป็นไร
ใช่
ให้คำคมปิดท้ายวันนี้
ปิดท้ายซื้อโน้ตบุ๊กอย่าไปเสียดายครับซื้อไปเลย เออตัวมันจะวูบหน่อยๆแต่อย่าเสียดายครับไม่งั้นอ่ะเราจะมาเสียดายทีหลังคำสอนคืออยากทำอะไรทำไปเลยครับข้อสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อโน้ตบุ๊ก อันนี้คือแนะนำว่าถ้าเพิ่มได้พันสองพันเงี้ยไม่เพิ่มมาดีกว่านะเพราะว่าไม่งั้นเราจะมาเสียดายทีหลัง
ใช่เหมือนผมอะผมผมเสียดายทีหลังแล้ว
เออไอเนี้ยเสียดายทีหลังผมตั้งใจว่าจะซื้ออีกรุ่นหนึ่งแล้วมันไอเนี้ยเพิ่มไปประมาณเพิ่มไปประมาณสี่พันนะเยอะนะสี่พันเกือบครึ่งหมื่นอ่ะ
ใช่
แต่มันได้อะไรที่ดีกว่ามากๆแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเสียดายทีหลังเลยอ่ะ
พยายามเพิ่มได้แต่ต้องเพิ่มนะครับ
เพิ่มได้เพิ่มนะตอนนี้ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย